น้องเกดเหนียงไก่ แคนดี้แองหยอย
<laughs> เย้ อันนี้มีอะไรมารีวิวครับวันนี้ อะไรครับโอ๊ยใจเย็นครับอะไรฮะ
Power Ranger
Power Ranger ครับคืออะไรครับ Power Ranger นี่มันเป็นไดโนเสาร์หรือเปล่าครับที่จริงมันชื่อว่า
คืออะไรอ่ะ ไดโนชาร์
Power Ranger Dino Super Charge นะซึ่ง
ไดโนป๊าเดี๋ยวก่อน
ไดโนก็คือมันจะเป็น
มันคืออะไรหนูไม่รู้จัก
ป้าก็ไม่รู้จักเหมือนกันแต่กายบอกว่ามันคือไดโนเสาร์ใช่ไหมครับไดโนเสาร์ซึ่งที่จริงอ่ะในชุดของเล่นมันอ่ะมีเยอะมากมีหลายตัวมากมีเป็นตัวอันเนี้ยที่เรามีคือตัวใหญ่ตัวนี้ซึ่งถ้าเราไปสามารถไปซื้อแบบไอ้ตัวเล็กๆเนี่ยมาประกอบเป็นอย่างนี้อย่างนี้ได้ต่อเห็นไหมมันก็เลยแบบหลอกให้เสียเงินไปเรื่อยตัวนี้เนี่ยเราซื้อที่ไหนมานะ
โอ้ยมันเป็นสี ที่
ฟิลิปปินส์
ไม่ใช่
สิงคโปร์อ๋อสิงคโปร์
นี่มันกดได้
Toys R Us สิงคโปร์
นี่มันกดได้
ตรงนี้กดได้ด้วยนะกดยังไงได้ครับอ๋อนี่ตรงนี้เดี๋ยวเราแกะเลยดีกว่าดีไหม เดี๋ยวนะค่อยๆแกะนะครับ เอาละนะ มากายดึงออกมาเลยครับเป็นไงครับ ดึงมาเลยครับโอ้โห
เดี๋ยววันนี้ไม่
สนุกมากเลย
ได้
ยังเหรอโอ้โหเป็นไงครับโอ้เดี๋ยวใจเย็นๆอย่าเพิ่งหยิบอย่าเพิ่งหยิบอย่าเพิ่งหยิบให้กล้องดูก่อน มันก็จะมีเป็นอย่างนี้นะตรงนี้จะมีเป็นคล้ายๆเป็นปืนหรือเป็นฐานสักอย่างเนี่ยแล้วก็นี่เป็นตัวไดโนเสาร์กับขาไดโนเสาร์ <laughs> ซึ่งเอาเดี๋ยวไดโนเสาร์หักครับเอา มันมีหลายส่วนมากมายเดี๋ยวนะป๊าป๊าจะประกอบขาให้ดูแล้วกัน เอ้ยเด็กๆไม่ช่วยเลยเหรอครับเนี่ยโอ้อันนี้นะเอาขาออกมาก่อน ประกอบยังไงเอ่ย น่าจะประกอบ
โอ้ย
อย่างนี้นะครับ
โอ้ยเอาออกอย่างนี้ก็ได้
ฮะหักยังครับ อ้าว อุ้ยอะไรครับโอ้ยหล่นหมดเดี๋ยวนะมันน่าจะมีคู่มือนะครับเดี๋ยวขออ่านคู่มือแป๊บหนึ่งนะ นี่ดูไอตัวกระสุนมันก่อนอันนี้น่าจะเป็นชาร์จก็คือเป็นถ่านแบตเตอรี่ซึ่งเวลากดหนึ่งทีเนี่ย
นี่
ไอตัวไดโนเสาร์ข้างในมันก็จะเปลี่ยนไปเห็นไหม ส่วน อันนี้ประกอบต่อใช่ไหมครับกาย
นี่มันต่ออย่างนี้ได้
อ๋ออันนี้ขาเหรอครับเอ้าเฮ้ยทำไมแปลงร่างเป็นอะไรอ๋อเป็นหุ่นยนต์แล้วเหรอครับอ๋อตัวนี้นอกจากเป็นไดโนเสาร์แล้วยังแปลงร่างเป็นหุ่นยนต์ได้ด้วยใช่ป่ะกาย
ใช่
แปลงร่างเลยทำไงครับ
เจเจไม่รู้จักอ่ะเจเจเล่นไม่เป็น
ไม่รู้จัก เล่นไม่เป็น
คืออะไรก็ไม่รู
ทำไมมันไม่ติดเนาะ
้
ทำไมมันไม่ติดอ่ะ
มันคืออะไรก็ไม่รู้
มีใครช่วยพ่ออินหน่อยได้ไหม
ไม่ได้เพราะไม่รู้
<laughs> เดี๋ยวนะทำไงบ้างเดี๋ยวขอเอานี้มาดูก่อนตัวนี้เนี่ยอันนี้มันสามารถเป็นทั้งหุ่นยนต์ได้หรือว่าเป็นทั้งไดโนเสาร์ได้ซึ่งไดโนเสาร์เนี่ยถ้าเอา <laughs> ไอ้นี้มาเสียบเดี๋ยวก่อนสิครับ <laughs> เอาไปเล่นอย่างอื่นก่อนเดี๋ยวป๊าป๊านี่จะรีวิวหรือจะเล่นเอง
น้องขอใส่ ใส่นี้
ใส่ปากดูครับได้ไหมครับ ได้ไหมครับ โอ้โหอย่างนี้ได้แล้วครับโอ้ปิดปากได้ด้วยนะครับอ๋อ ใครเคยดูการ์ตูนเรื่องนี้น่าจะเข้าใจง่ายขึ้นพอดีพ่ออินไม่เคยดู
อ๋อ
ใช่ป่ะแต่ว่าน้องกายเคยดูไหมครับ
เคย
มันเป็นตัวอะไรตัวนี้ตัวดีหรือตัวร้ายชื่ออะไรครับ
ตัวร้าย
ตัวร้ายเหรอชื่ออะไรครับ ชื่ออะไร
อ๋ออ๋อ
อะไรครับอ้าว
นี่มันคือ
นี่ไงอ้าปากได้ปล่อยพลังปล่อยพลังกดตรงไหนเนาะ กดยังไงครับเนี่ย
จิ้ว เฮ้ยสนุกเลยป๊าป๊าดูนี่หนูยิงปืนไปแล้วหนูยิงปืนไปแล้ว
ช่วยอยู่ในคลิปนิดนึงได้ไหมคะ
ไม่ได้
เด็กๆคะ อันนี้ป๊าป๊าจะเริ่มประกอบเป็น เดี๋ยวอย่าเพิ่งแย่งป๊าป๊าไปประกอบนะคะป๊าป๊าช่วยประกอบอยู่ค่ะ
มันต้องอยู่ในนี้อันนี้
งั้นเดี๋ยวป๊าป๊าจะเลิกรีวิวแล้วนะคะถ้าเด็กๆไม่หยุดนะคะโอ้ จะขยี้เลยตา
สนุกจังเลย
เดี๋ยวดินี่ยังไม่ได้ประกอบเป็นอันเรื่องเป็นราวเลยนะ
อ้าวก็มันสนุกแล้วนี่หว่า
เดี๋ยวดิมันไอตัวปืนเนี่ยมันต้องไปอยู่ที่หัวไดโนเสาร์นะคะจะโอ๊ย เลิกยิงหัวป๊าได้แล้ว
ก็มันสนุกดีนี่น่ะเอาลูกกระสุน
อากายทำอะไรอยู่ตอนนี้กายทำอะไรอยู่ กายกำลังมั่วอยู่ใช่ไหม
อ๋อ ขอเล่นผ่านหน่อยนะตรงนี้
มันมี
อ๋อโอเคครับ
สนุกจุงเบยเล่นยิงปืน
นี่เกสเอาปืนมานี่ก่อนเอาปืนมานี่ก่อนมาโอ้ยอย่าพึ่งดีอ่ะ อย่าพึ่งดีประกอบหัวก่อนนะ
นี่ มันอ๋อมาเสียบตรงนี้ได้ อ๋อนี่ดู
อ๋อคู่มืออยู่นี่ค่ะเล่นตั้งนานเพิ่งเจอคู่มือค่ะ
นี่
อะไรเนี่ยโอ้แล้วเด็กนะโอ้ยุ่งมากเลยอ่ะ เดี๋ยวเจอคู่มือแล้วค่ะหลังจากนั่งง่วงมานานนะ อันนี้ประกอบนะครับตอนนี้เราได้ขาละ ได้ขาละ ได้ขาสองข้างแล้วอันนี้ก็คือเป็นเวอร์ชั่นไดโนเสาร์นะครับ ซึ่งไดโนเสาร์ยังติดอาวุธได้อีกนะโดยการเอาอาวุธมาก่อนเอานี่คืออันนี้ตัวนี้คืออะไรอ่ะ
นี่ ปักหัว
ตัวนี้คือ
หาง
นี่หางเหรอครับ
นี่ หนูต่อให้อันนี้น่าจะแบบ
ต่อทำไง อ๋ออย่างนี้เหรอครับอ๋อโอเค
แล้วไอ้ตัวนี้มันทำอย่างไรเนี่ย
โอ้
เอามาครอบตรงนี้เหรอ
จริงๆมันสนุกมากเลยนะตัวนี้แต่ว่าแบบเรายังเล่นไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่
อ่ะ อ่ะ
ซึ่งตอนนี้เริ่มเป็นตัวเป็นตนแล้วนะครับหลังจากเล่นมานาน
ไม่ให้หนูลูกกระสุนมันหายไปไหน
ตอนนี้เราก็จะประกอบเป็นตัวไดโนเสาร์แล้วเห็นไหมป่าตรงนี้ก็จะมีเป็นคล้ายๆเป็นฐานเนาะเป็นฐานที่ อะไรอ่ะมีตัวไดโนเสาร์อยู่ซึ่งมันจะสามารถเดินได้อย่างนี้ห้องห้องห้องแล้วถ้าเจอศัตรูมันทำยังไงยิง
ปิด ป๊าป๊าติดมานี่
มันต้องหยิบออกก่อนแล้วยิงนี่แน่
ให้หนูยิง
ให้หนูยิงบ้างโอเค
ให้เจ๊หยิบด้วย
อ่ะเจอศัตรูแล้วเอ้ายิงโอ้โห
ไม่ได้
ยิงแล้วอ้าวที่จริงอ่ะเขาบอกว่าไอตัวถาดตัวนี้สามารถไปโหลดแอปแล้วก็ไปเล่นกับมือถือได้อีกนะแต่ว่าเมื่อกี้พ่ออินน่ะลองหาชื่อแอปดูอ่ะปรากฏว่ามันหาไม่เจอก็เลยไม่รู้ว่าสุดท้ายมันเล่นยังไงเราก็เลยใครรู้ก็ช่วยเม้นบอกด้วยนะว่าแอปชื่อหรืออะไรอย่างเงี้ยเนาะ
มันป๊าป๊า ลูกกระสุนค่ะ อันนึง มันมี3 อัน
ทีนี้เมื่อกี้เราเล่นแบบไดโนเสาร์ไปแล้วเดี๋ยวเราจะลองแปลงร่างเป็นหุ่นยนต์บ้างนะ อ่ะกายลองดูเป็นหุ่นยนต์บ้างได้ไหมครับก็เดี๋ยวเราจะลองมั่วๆดูว่าจะกลายเป็นตัวหุ่นยนต์ได้ไหมอ่ะนะครับเริ่มต้นเนี่ยก็ให้บิดลงหันลงอย่างนี้ตอนนี้เราก็จะเป็นตัวหุ่นยนต์ระดับหนึ่งแล้วแต่ว่าตรงนี้สามารถถอดมาเป็นปืนได้ด้วยนะ ปืนติดยังไงเนาะ
ไม่เก็บ
<laughs> ใครคลิปนี้ใครเป็นคนรีวิวไม่รู้นี่แบกปืนติดได้ด้วยนะแล้วก็จริงๆแล้วอ่ะมันจะสามารถแปลงร่างเป็นหุ่นยนต์ที่สมบูรณ์ได้อย่างนี้แต่ว่าเราอ่ะ ขาด2ตัวนี้ไปมันก็เลยไม่สามารถแปลงเป็นอย่างนี้ได้หรือว่าถ้าใครมี2ตัวที่เป็นรถมอไซค์อย่างเงี้ยก็จะประกอบจะเป็นแขนได้ตรงนี้แต่ว่าชิ้นส่วนเรามีไม่พอ เราก็เลยจะแปลงร่างได้เป็นหุ่นยนต์แค่นี้แหละขาดแขนไป ดังนั้นหมอม้าต้องทำไงคะ
ไปซื้อเพิ่ม ไปซื้อเพิ่มสิคะ
ซื้อเพิ่มจะแพงไหมคะ ยิงปืนกันแล้วค่ะอ๋อมั่วแล้วค่ะ
ขอยิงบ้างขอยิงหน่อย
วันนี้สนุกจังเลยบ๊ายบายเพื่อนๆก่อนนะบ๊ายบาย เจ๊บ๊ายบายยัง
บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะที่ชอบคลิปของเราอยู่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
กด subscribe และกดกระดิ่งนะคะ
เพื่อติดตามคลิปใหม่ด้วยนะคะบ๊ายบาย